เอามา เล่น
สวัสดีครับพี่น้อง ชาว Facebook
มาออก
พี่น้อง
แล้วคอยออก
YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวด์V2นะครับ
ไปออก
คลิปนี้ก็ พามา อยู่ที่บ้านตาสะดำน้อยครับอยู่ตอนนี้ก็อยู่ บ้าน
บ้านไอ้ที่ออก
มงคลซาวด์นั่นเองครับก็ได้พึ่งนานๆก็ได้มาที มาเยี่ยมเยียน <laughs> มงคลซะหน่อย วันนี้ก็จะพามาดูรถแห่ ตัวจิ๋วกันครับที่จอดไว้ เนื่องจาก ห่างหาย ไปนาน ก็ได้ มาดูอีกที ก็ที่เคย สร้างไว้ก็ ยังไม่มีงานนี่ ครับอยู่ข้างหลังผมอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สำนักงานมงคลซาวด์นั่นเอง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ป่ามีแต่ป่าแล้วครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู โครงรถแห่กันครับ
ไอ้สีไอ้จะผลักตอนยืนตรงนี้ไอ้ต้องผลักตอนอยู่ในนั้น พี่ก็ไปขึ้นเล่นรถแห่ไหม
พามาดู โครงรถแห่กัน อีกรอบหนึ่งครับก็คันนี้ก็เคยถ่ายไปแล้วนะ โอ้ก็ไม่มีอะไรจะ ให้ดูแล้ววันนี้ก็มีแต่บรรยากาศ ต้น ไอ้
มะพร้าว
มะพร้าวเนาะ ตอนนี้ก็อยู่หลังบ้านมงคล เจ้าของอยู่ <laughs> เจ้าของอยู่ในบ้าน
เจ้าของอยู่ในบ้าน
แต่ตัวเจ้าของอะไม่อยู่ อยู่แต่รถคอกนะนี่รถคอก รถกูดกระใบนะ รถขนวัวขนควาย ตอนนี้ก็ยังไม่มีงานเขาโอ้
มานี่ตามพี่ได้
ยังติดโควิดก็ แห่ไม่ได้เนาะช่วงนี้ก็ งานมีแต่เขาไม่ให้แห่อะ มาดูลูกชายของมงคลครับ
อันนี้โอ
Music on Tour
ลูกโอ๊ต
นี่เป็นรถ
ชื่อโอ๊ตไม่ใช่ลูกโอ๊ตชื่อโอ๊ต ชื่อโอ๊ต
มิวสิกพ่อยมากกี่โมง
3 โมงไหม3 โมง
ฮะมิวสิก
ต้องไปดู
เดินลงกระโดดตกขาหักนี่เอง
เจ๊ยังไงเจ๊ ดวงใจ
โอ้ ก็ไม่มีอะไร มากมายครับพี่น้องให้ดูแค่นี้แหละ
ลิงปีนลิงปีน
มีแต่ลิงสองตัวนี่แหละ
ลิงปีนลิงเล่นลิงลิงลิงเล่นแดงดึง
เป็นโครงรถแห่ ที่ทำไว้ก็ยังไม่มีงาน ผุพังมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โย่ ไอ้ติ๊กลิงจะมาแล้วนะ
เดี๋ยวจะพาไปวันนี้จะพาไปดู เครื่องเสียงของมงคล เป็น โอ้ เครื่องเสียง กลางแจ้งนั่นเอง ดอก18เนาะ
ให้ติ๊กไปหาขวดน้ำมาดิ จะโยนให้ตั้งหน่อยสิ
นี่มงคลครับไป มง
ไอ้สิ จะโดดห้องแล้วนะ เดี๋ยว
โดดไหม
โดดแหละ
นี่ขาหักนี่ อืดเอะ เป็นตู้เบส
ไม่ได้เล่นอะไรแค่เล่นเตะ
ตู้บีด ข้างบนก็เสียงกลางอะ
อันนี้ใหญ่ใหญ่
ตอนนี้ยังไม่มีงาน หยุด stop เลย I know stop แล้วไปบ่ได้แล้ว ได้แค่ออกงานศพเมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้แค่นั้นแหละ
ยายหนูหิวขนมอยาก
หมดแล้ว
เย้ขอไปซื้อร้านยายกล
ใช่ไหมมิวสิก
ลูกขอซื้อได้10 บาท
นี่ครับ
ใช่ไหม
มิวสิก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นตู้เก่าครับตู้เบสเก่า ตู้เบสตัวเก่า เสียงกลาง
รีบไปซื้อขนมของพี่นะ
อาจจะเป็นฮอน
ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมา
ฮอน ฮอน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  เบส1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบครับกลาง8ก็ยังรับไม่ได้ สนใจก็ทักมาถามกันได้นะ อยู่ที่ตาสะดำน้อยนี่ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรหรอกนะ ชมบรรยากาศข้างนอกบ้านก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย